สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้ว เลือดไหลซิบ พรรคประชาธิปัตย์วงแตกแฉกันยับ เอาแล้วไง อันวาสสประชาธิปัตย์ทิ้งบอมใหญ่ แฉนิพนธ์ มาเฟียประชาธิปัตย์ใครเห็นต่าง โดนเขี่ยทิ้ง อันวา ทิ้งบอมแฉนิพนธ์ ผู้มีอิทธิพลในประชาธิปัตย์ใครเห็นต่างต้องกระเด็นออกจากพรรค ลั่น ขอสู้จนนาทีสุดท้าย จะถูกขับออกก็ไม่เป็นไร รับคุยบางพรรคแล้ว หากประชาธิปัตย์ไม่ส่งลงสสสมัยหน้า โดยเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2564 เวลา 9:30 น.ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น หลักสี่ นายอันวาสาและ สสปัตตานี และอดีตรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้เดินทางมาเข้าร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมทั้งนำจดหมายเปิดผนึกถึงประชาธิปัตย์ เปิดใจเสียดาย ไม่เสียใจ แต่หดหู่ที่พรรคเป็นเหตุสภาโจ๊ก โดยนายอันวาได้กล่าวว่าวันนี้ต้องการมาขอคำตอบและพูดความจริงที่เกิดขึ้นภายในพรรค ส่วนที่ต้องทำจดหมายเปิดผนึก เพราะมองว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดในที่ประชุม เหมือนครั้งที่ผ่านมา ที่บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีใครเป็นเจ้าของนั้นไม่ใช่ความจริง เพราะวันนี้พรรคมีเจ้าของตัวจริง และเป็นผู้ทรงอิทธิพลภายในพรรค คือนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตามภารกิจและรองหัวหน้าพรรครักษาการภาคใต้ ที่แม้กระทั่งกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.สงขลาจากการถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดคดีไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถอเนกประสงค์2คันจำนวน50ล้านบาทให้เอกชน และถูกยื่นคำร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีก็ยังสามารถดำรงตำแหน่งอยู่ได้ ซึ่งทั้งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆ จึงถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลตัวจริง โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในพรรคแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าหากใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับผู้บริหารพรรค ก็จะถูกดำเนินการให้ออกจากพรรค โดยใช้วิธีการทำโพลเพื่อขอมติพรรค ซึ่งผมก็เคยโดนมาแล้ว แต่ก็ชนะพร้อมทั้งแสดงจุดยืนและอุดมการณ์จนยังสามารถอยู่ต่อได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ภาพพจน์ของพรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำไม่เหมือนกับในอดีตแต่กลายเป็นว่าคนที่แสดงอุดมการณ์และจุดยืนเพื่อรักษาภาพพจน์ของพรรคกลับอยู่ไม่ได้ สิ่งที่ตัวเองเรียกร้องกลายเป็นว่าไม่ถูกต้องทั้งที่ทำเพื่อพรรคเพื่อให้สามารถเป็นที่พึ่งของชาติบ้านเมืองได้นายอันวาร์กล่าว เมื่อถามว่าทำไมไม่ยื่นให้กรรมการบริหารพรรคตรวจสอบนายนิพนธ์นายอันวาร์กล่าวว่า หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเห็นความผิดชัดเจนแต่ทำอะไรได้หรือไม่ที่ผ่านมาหลายคนมองว่าตนชอบสวนมติพรรค แต่หากมติพรรคยังสวนทางกับความรู้สึกของประชาชน มันจะอยู่ได้หรือไม่ สิ่งที่เรียกร้องกลายเป็นว่าผมทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น ผมรักและทำเพื่อพรรคให้พรรคเป็นที่พึ่งของประชาชนนายอันวาร์กล่าวเมื่อถามว่าจะประกาศลาออกกลางที่ประชุมใหญ่สามัญหรือไม่นายอันวาร์กล่าวว่าตราบใดที่พรรคยังไม่ส่งสัญญาณถึงสถานภาพของตัวเองภายในพรรคเป็นอย่างไรให้ชัดเจนตนก็จะขอต่อสู้ในพรรคประชาธิปัตย์แบบนี้ถึงแม้จะค้านกับความรู้สึกของผู้บริหารก็จะทำจนนาทีสุดท้าย เมื่อถามย้ำว่าหากไม่ลาออกแล้วพรรคขับออกจะทำอย่างไรนายอันวาร์กล่าวว่าก็ยินดีไม่ว่าอะไรเลยขอให้ชัดเจนจะไม่ลาออกจนถึงนาทีสุดท้าย เพราะตนเกิดที่นี่เป็นลูกแม่พระธรณีคิดว่าจะยืนหยัดที่นี่จนกว่าผู้บริหารพรรคจะมีมติขับ ตนก็ยินดีหรือหากไม่ส่งตนลงเลือกตั้งก็ยินดีไม่เป็นไรตนคิดว่าอุดมการณ์ของตนจะไม่ได้รับการตอบรับจากพรรคแต่อุดมการณ์ที่ดีจะอยู่กับตนตลอดไปเพื่อทำประโยชน์ให้ประชาชน เมื่อถามว่าถ้าพรรคไม่ส่งลงสมัครเลือกตั้งก็ยังอยู่กับพรรคใช่หรือไม่นายอันวาร์กล่าวว่าหากพรรคมีมติไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งตนก็มี2ทางเลือกคือ 1. หยุดเล่นการเมือง 2. ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่าตนควรจะไปอยู่พรรคใด โดยขณะนี้มีพรรคการเมืองมาพูดคุยและทาบทามแต่ใจยังอยู่กับประชาธิปัตย์และต้องการความชัดเจนจากพรรคประชาธิปัตย์ก่อนตัดสินใจ งานนี้อ่วมหนักรัฐบาลประยุทธ์ซวยแล้ว ประชาธิปัตย์หนุนสภาหรือคำสั่งคสช.ชี้อะไรไม่เป็นประชาธิปไตยมุ่งจำกัดสิทธิประชาชนต้องยุติได้แล้ว โดยเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2564 นายพนิษฐ์ วิเกตเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ข้อความ เรื่อง ปลดอาวุธคสช.แสดงความเห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติหรือพรบ.ยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ที่เสนอโดยภาคประชาชนจำนวนกว่า 1.3 หมื่นรายชื่อเสนอ โดยมีรายละเอียดว่าท่ามกลางกระแสการเรียกร้องให้มีการปลดอาวุธคสช.โดยการเสนอร่างพระราชบัญญัติหรือพรบ.ยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ที่เสนอโดยภาคประชาชน ผมเห็นว่าเป็นการเสนอร่างพรบ.ตามกลไกประชาธิปไตยที่น่าสนใจ ในระยะหลังมานี้ผมเห็นร่างกฎหมายที่เสนอโดยภาคประชาชนมากขึ้น เป็นหนึ่งในความก้าวหน้าของประชาธิปไตยไทย แม้ว่าร่างที่เสนอโดยภาคประชาชนอาจถูกปัดตกไปบ้าง แต่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนมีความตื่นตัวในการใช้สิทธิของตนมากขึ้นสำหรับร่างกฎหมายปลดอาวุธคสช.ผมเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้และเห็นว่าประกาศคำสั่งคสช.ที่ยังคงบังคับใช้อยู่นั้นถึงเวลาที่จะยุติได้แล้ว เพราะประเทศไทยตอนนี้อยู่ในระบอบประชาธิปไตย ประกาศคำสั่งเหล่านี้ถือกำเนิดมาจากอำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย และจำนวนมากมีเนื้อหาที่มุ่งจำกัดสิทธิของประชาชนอีกด้วย ที่ผ่านมาก่อนการเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายกเลิกประกาศคำสั่งคสช.จนเหลือประกาศคำสั่งคสช. 17 ฉบับที่ยังมีผลใช้บังคับใช้อยู่ และการปลดอาวุธคสช.ในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการชำระล้างมรดกคสช.โดยเฉพาะกลไกสว.แต่งตั้งและยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่ผมเห็นว่าควรต้องมีการปรับปรุงบทบาทหน้าที่ของสว. สว.ไม่ควรเลือกนายก และยุทธศาสตร์ชาติที่ไม่มีความยืดหยุ่นก็ควรจะยกเลิก ทั้งหมดนี้ควรทำผ่านรัฐสภาตามกลไกประชาธิปไตย เพื่อสร้างระบบและกลไกตามหลักการประชาธิปไตยที่แข็งแรง และพี่น้องประชาชนจะสามารถใช้สิทธิของตนได้มากขึ้นด้วยโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไม่ใช่แค่อันที่ไม่เป็นประชาธิปไตย แต่ควรจะรื้อทั้งหมด มันไม่มีความชอบธรรมตั้งแต่ที่มันฉีกกฎหมายแล้ว มาให้อำนาจคนฉีกกฎหมาย มาออกกฎหมายเอง ถามจริง เคยคิดว่าประชาธิปัตย์มีหลักการประชาธิปไตยนะ คิดเป็นคิดได้ยามไว้หลอกคนพอได้แม่งกลับคำกลับสันดานที่แท้ออกมาเลยนะคนและพรรคนี้ พอถึงตอนโหวตก็พากันยกมือสนับสนุนตู่เหมือนเดิม อย่าหลงกลแมลงสาบพอได้เข้าสภามันก็ปัดตกร่างแก้ไขกฎหมายของประชาชนอยู่ดีแหละ พูดเอาหล่อหรือพูดจริงครับสสประชาธิปัตย์ความจริงก็คือว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนพรรคร่วมรัฐบาลนั่นแหละที่ล้มหมดขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ